สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม The Ragnarok นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคดีๆกันอีกแล้วนะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการหาการ์ด rank สูงๆนะครับพวกการ์ด rank D นะเพื่อเอาไปฟิวชั่นนะครับผมเป็นการ์ด rank B rank C กันต่อไปนั่นเองนะโดยระบบที่เราจะพูดถึงนะครับผมก็คือเจ้าระบบเรื่องของ Card Album นั่นเองครับ Card Album เนี่ยมีหลายเกรดนะครับมีตั้งแต่เกรด F นะครับผมและ F E นะครับแล้วก็ไป F D นะครับแล้วก็ F C แล้วก็ F B นั่นเองนะครับโดยการ drop ของ Card Album นะครับผมใน หนึ่ง วันเนี่ยจะสามารถ drop ได้เพียงแค่ หนึ่งร้อย เล่มเท่านั้นนะครับและรีตอนตีสี่นั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเรา bot ที่ไหนก็ตามครับตอนเรานอนตีสี่เนี่ยมันจะ drop การ์ดตรงนั้นนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะเสียโอกาสในการได้การ์ด rank สูงๆนะและการ์ด rank ดีๆอ่ะมีหลายใบเลยครับผมยกตัวอย่างเช่นใบนี้เลยครับผมก็คือบาโฟจูเนียนั่นเองนะครับและเราใช้ปริมาณเยอะมากนะในการปลดดาวนะและมอนมันเนี่ยเรายังไม่สามารถไปตีได้นั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับผมถ้าเกิดเรามีการ rank D เยอะๆเนี่ยเราก็จะสามารถนำไปฟิวชั่นนะครับผมขึ้นเป็นการ rank ถัดไปได้ด้วยนั่นเองครับเราจะมีเทคนิคการฟาร์มการ์ด rank D กันยังไงบ้างจะแนะนำตามนี้นะครับผมอันดับแรกนะครับผมตอนตีสี่เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ห้าจุดสองสอง ก็ประมาณตีสี่ครึ่งนะครับทุกวันตอนตีสี่เนี่ยผมอ่ะจะไปปล่อย bot map ที่ผมฟาร์มและเพื่อให้ drop หนังสือนะครับเพราะว่า Card Album เนี่ยครับผมมันจะ drop ตามนี้นะฟังไว้ดีๆเลยนะครับเลเวลหนึ่งถึงหกสิบนะครับจะ drop การ์ด rank F นะครับผมไม่มีโอกาสขึ้น rank สุ่มได้ E เลย หกสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมจนถึง เจ็ดสิบ จะ drop rank E F ครับ เจ็ดสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมจนถึง เก้าสิบ จะ drop Card Album rank F ถึง D และ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมจนถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง จะ drop การ์ด rank F ถึง C เลเวล หนึ่งร้อยสอง ขึ้นไปนะครับจะ drop การ์ด rank F ถึง B นั่นเองนะครับ และในตอนตีสี่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ bot นอนกันนะครับแล้วก็เก็บการ์ดไปเลยใช่ไหมครับ Card Album มันจะได้ rank ตามมอนที่เราตีนะครับแต่ผมเนี่ยพอเวลาตีสี่ปั๊บผมจะไปตีมอนเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมเพื่อเอา Card Album rank F ถึง D นั่นเองนะและแบบที่ผมชอบไปเนี่ยก็คือเจ้า map หนอนดินนะครับ Sandman เพราะว่าเป็นมอนธาตุดินและแพ้ไฟแบบแรงมากแต่ถ้าเกิดเป็นสายอะโคนะครับผมจะแนะนำตรงนี้ครับ เจ้าพายอนเคฟชั้นสองนะครับผมตี Archer Skeleton หรือไม่ก็ Archer Skele นะครับผมมันจะสามารถโดน Holy Light เนี่ยได้แรงมากๆนะแต่ในวันนี้ผมจะไปฟาร์ม map นี้นะครับผมก็คือเจ้า map Sandman นั่นเองนะกับโค้ดนะมอนเลเวลเจ็ดสิบกว่านะครับเพื่อเอา Card Album rank F ถึง D นั่นเองนะ มาถึงเนี่ยก็เลือกมอนสองตัวเลยครับ ก็ใส่ธนูไฟนะครับผมแบบนี้เราจะสามารถ double strafe ได้แรงมากครับนี่ครับถ้าเกิดติดคีก็เป็นหมื่นนะครับภาคนี้นะครับผม hunter ทุกคนเนี่ยก็จะเล่นสายเป็นคีเบิล double strafe นะครับทุกอาชีพสามารถคีได้นั่นเองครับนี่ครับการ์ดบาโฟจูเนียเนี่ยถ้าเกิดเราปลดเจ็ดดาวได้นะครับผมบวก cri rate สูงถึงแปดเลยนั่นเองนะก็เป็นการ์ดหนึ่งใบที่แบบว่า rank D ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาฟาร์มตรงแบบนี้ได้นะครับเราสามารถมาหาการ์ด rank D ได้เลยนั่นเองนะก็เปิดได้จาก Card Album ตรงนี้นั่นเองนะผมบอกได้เลยว่าแบบเปิดได้แบบคุ้มมากๆเลยนะอ่านี่ F ครับ เห็นไหมครับได้การ์ด rank D แล้วหนึ่งใบมันออกง่ายนะครับ อันนี้ E ครับผม Requiem อันนี้ E อีกแล้วครับ อันนี้ E ครับเห็นไหมครับว่าจะออก E บ่อยมาก F ครับ F ครับ E ครับเห็นไหมออก E เยอะครับอันนี้เปิดมาสิบใบเนี่ยออก D มาใบเดียวเองนะ ที่เหลือยังไม่ออกเลยนะครับแต่ออก E มาเยอะมากนะสามารถใช้ไปผสมได้สบายเลยครับดังนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดเรามีการ์ดที่ซ้ำกันเยอะๆเนี่ย rank D เนี่ยเราก็สามารถนำมาขึ้นขั้นได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับก่อนจะฟิวชั่นการ์ดนะครับผมมาดูที่อัลบั้มนะแล้วก็จับยัดไปเลยครับเห็นไหมครับว่าการ์ด rank E บางใบเนี่ยผมก็ยังไม่มีนะระบบนี้เป็นระบบสำคัญมากนะครับผมระบบ Card Album นะครับอย่าพลาดนะก็จับมายัดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าบวก status เยอะมากนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะเปิดการ์ดให้หมดเลยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าการ์ดเก่ามีเท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้มี rank E สิบหก D สี่นะครับอ่ะดูแค่ E กับ D ก็พอครับ E สิบหก D สี่นะครับมาเรามาเปิดกันให้หมดเลยดีกว่าครับ E สิบหก D สี่ไปครับหกสิบเอ็ดเล่มอืมจากสิบหกเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับและ D เนี่ยจากสี่เป็นเก้านะครับผม มาดูกันดีกว่าครับว่าได้การ์ดอะไรมาบ้างนะ ใบสำคัญคือบาโฟจูเนียนะครับต้องเก็บไว้นะครับไม่ออกบาโฟจูเลยโอ้โหอันนี้คือดวงไม่ดีนะ แต่ปกติแล้วคนอื่นเขาก็มีได้กันบ่อยบ้างนะอันนี้ผมไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมันจะ drop สมุด rank F ถึง D นะครับผมก็มีโอกาสได้บาโฟจูเนียจากตรงนี้นั่นเองนะครับและหลังจากที่เราเปิดการ์ดอัลบั้มเสร็จนะครับผมเราก็จะมีการ์ดเหลือเยอะมากและนำมาตรงนี้มาผสมกันนะครับเพราะว่าเรามีต้นทุนเนี่ยเป็นการ์ด rank E เยอะนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถได้การ์ด rank E ที่ยังไม่เคยได้หรือเป็นการ์ด rank D ที่ยังไม่เคยได้นะครับมันจะทำให้อัลบั้มการ์ดของเราเนี่ยเต็มเร็วขึ้นและทำให้พลังของเราสูงยิ่งขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวจะลองฟิวชั่นดูนะครับผมห้าสิบเอ็ดใบนะเกือบเกือบยี่สิบชุดออกมาได้ rank E เพิ่มมาทั้งหมดสิบใบนั่นเองนะครับผมก็ rate ครึ่งๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะและ rank E ใบไหนที่ไม่เคยได้เนี่ยอย่าลืมไปยัดสมุดทุกครั้งนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมคุณก็จะเติบโตเร็วกว่าชาวบ้านทั่วไปนั่นเองนะพยายามฟาร์ม Card Album ในช่วงตีสี่นะครับผมหรือถ้าใครไม่ตื่นเนี่ยให้ไปบอทนอนทิ้งไว้มอนเลเวลสูงๆนะตื่นมาเนี่ยก็จะได้แบบว่า Card Album ของมอนเลเวลสูงเลยแล้วค่อยย้ายที่กันอีกทีหนึ่งนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับข้อมูลวันนี้นะครับผมถึงแม้จะแบบไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ทำให้คุณเนี่ยเติบโตเร็วนะถ้าเกิดถ้าชอบถูกใจคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ